สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางในยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมเจหนุ่มต้นก็บอกว่าจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ยังอยู่กับเจ้าโกเบโก้ SK 200 -8 ครับ ซุปเปอร์ XM พี่น้อง ขับโดยอาจารย์เตี้ยครับพี่น้อง มื้อนี้ อาจารย์เตี้ยเป็นคนขับนะครับ แต่ว่าบอกว่า โอ้ย ปวดแขนหลายว่าซั่น ปวดแขนเพราะหยัง ปวดแขนเพราะว่าคอนโทรลมันสลับบ่ได้ครับ อันนี้เป็นคอนโทรลโคมัตสุ คอนโทรลโคมัตสุครับ รุ่นนี้บ่มีหม่องสลับนะครับ ผู้ลางคนก็ถามผมเมื่อวานนี่ว่า เอ้ย ใจคือบ่สลับเอา มันมีตัวปรับตัวบ่แม่นบ่ บ่มีครับ เท่านี้ลองทำการสลับสายแล้วนะครับ สลับสาย ยืดเข้า อาร์มเข้าอาร์มออกบ่ได้เลย สลับสายแล้วก็ได้ อาจารย์เตี้ยเพิ่นสลับนะครับ แต่มันก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับ บาดนี้คอนโทรลก็แข็งๆ แน่บัดนี้ <laughs> โกเบนี่จะแข็งกว่าซานี่อยู่เยอะนะครับ โกเบจะแข็งกว่าซานี่อยู่หลายเติบสำหรับเรื่องคอนโทรล เจ้าของเคยใช้ซานี่ก็ว่าซานี่คอนโทรลมันเบานะครับ คอนโทรลเบา คอนโทรลนิ่ม วอลโว่แน่ JCB แน่นะครับ XCMG นะครับ ที่เบาๆ นะครับ แต่ว่าสำหรับโกเบก็จะแข็งๆ กว่านะครับ นิดหน่อย แต่ว่าผู้ที่เคยขับอ่อนๆ แล้วมาขับนิ่มๆ แล้วมาขับแข็งๆ นะครับ ก็สิเป็นทรงสิยากๆ นิดหน่อยนะครับพี่น้อง ก็เก็บสระนะครับ สระลูกนี้มูลค่าน่าจะประมาณอยู่สัก 5-6 หมื่นนะครับ เอา เฮ็ดได้ 2 มื้อแล้วพี่น้อง นี่มื้อที่ 2 นะครับ 2 วัน ไม่น่าจะเสร็จ <laughs> 2 มื้อบ่น่าสิแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับ มื้ออื่นก็น่าสิแล้วนะครับ น่าสิแล้วอยู่ดอกมื้ออื่น คิดว่านะครับ คิดว่า <laughs> คิดว่าสิแล้ว แต่รถก็เป็นทรงโหลดๆ ครับ อยากมีอาการโหลดๆ แน่ ติดโหลดจักหน่อย อันนี้ปรับแต่งใหม่นะครับ บ่มีเอี่ยนครับ อยู่นี่ อยู่ในวัดครับ วัดบ้านนาดี ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่ว่าดินก็น่าจะมีเอี่ยนเด้ แต่ว่าบ่มี หรือเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่ <laughs> อันนี้เป็นงบของวัดนะครับ รถนี่เป็นรถ บ่แม่นรถผมเด้อพี่น้อง คันนี้ รถผมเซาเพิ่นมานะครับ เซาเสี่ยโรดมา แต่ว่าเสี่ยโรดบ่มีคนขับให้นะครับ กะเซามาแล้วกะทำการเอาคนขับเจ้าของมาขับนะครับ เอาอาจารย์เตี้ยมาขับ เมื่อวานนี้เป็นอาจารย์ยอดนะครับ ทำการขับคันนี้ บุ้งกี๋ก็หลวมๆ นะครับ บุ้งกี๋หลวมหน่อย <laughs> รถคันนี้ซื้อมือสองมานะครับ ซื้อมือสองมาปีที่แล้วนะครับ ได้ประมาณสักเกือบปีนี่ละ กำลังสิปีหนึ่ง รถนี้ก็จะถามว่ากินน้ำมันบ่ หลายๆ คนถามว่ากินน้ำมันหลายบ่ ก็ถือว่าบริโภคนิดหน่อยนะครับ รถนี้ <laughs> แต่ว่าเรื่องอย่างอื่นของเขานี่ดีครับ สำหรับโกวิโก้เนาะ สายเขียวนี่จะรู้ดีนะครับ เมื่อเช้านี้โทรถามอาจารย์แล้ว อาจารย์หลังสร้างนะครับ ก็บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ผู้ใดใส่คอนโทรลหยังก็เอามาแต่ศูนย์โลดว่าซั่น <laughs> บ่มีหม่องปรับครับ โซ่อาจจะบางๆ เนี่ยนะครับ โซ่ยางลงลุยจังซี่ก็บ่ค่อยจะดีปานใดนะครับ ตัวเดินก็บ่ค่อยแฮงปานใดตอนนี้ หรือว่าเพิ่นตั้งไว้ส่ำนั้น ผมก็บ่ฮู้นะครับ <laughs> อันนี้รถเสี่ยโรดครับ กัน หจก. เพิ่นก็ หจก. บัวสอนชัยก่อสร้างครับ หรือว่าชื่อธรรมดาก็ลุงรถ 999 ครับ เพิ่นก็เอา ต่างคนต่างทำมาหากินครับ ราคาผมได้มาบ่แพงนะครับ ก็ทำการเช่านะครับ สิจ้างต่อก็คงสิบ่ได้นะครับ สิกินแต่หัวคิวซื่อก็คงสิบ่ดีเนาะ ก็เป็นการเช่ารถซะ ให้เพิ่นได้ค่าเช่า แล้วเฮาก็กำไรเหลือเท่าใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ หักค่าหนี้ค่าใช้จ่ายออกนะครับ แต่อาจารย์เตี้ยไม่ค่อยได้ขับนะครับ คอนโทรลนี่ก็ถือว่าคล่องอยู่นะครับ ถือว่าคล่องอยู่ แต่ว่าแกบอกว่าเก่งจนว่าละ เก่งคัก <laughs> บ่เก่งจังได๋เนาะพี่น้อง มันบ่แม่นคอนโทรลที่เคยขับนะครับ คอนโทรลสากล คอนโทรลแคทจังซี่ มันจังสิถนัดนะพี่น้อง แต่ว่าคอนโทรลนี่ก็ผู้ถนัดเพิ่นก็ถนัดอยู่ดอกนะครับ ส่วนหลายสิเป็นอาจารย์รุ่นเก่าๆ นะครับ เพิ่นสิขับคอนโทรลนี่ สมัยตะกี้ก็สิมีแต่คนคอนโทรลนี่นะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆ เกิดได้ใหญ่มานี่ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ใหญ่หลังนะครับ รุ่นใหม่ใหญ่หลังนี่ก็สิเป็นคอนโทรลสากลซะหลายกว่านะครับ คันนี้ก็น่าจะประมาณสักเกือบ 10,000 โลแล้วล่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เกือบ 10,000 ชั่วโมงนะครับ ผมบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าซื้อมือสองมากะแต่ปีที่แล้วนะครับ บ่ทันได้ขึ้นเบิ่งทางหน้ารถมันอยู่ <laughs> แก่มาเมื่อวานนี่แหละ เอารถเทรลเลอร์เจ้าของแก่มาครับ 10 ล้อพี่น้องเอ้ย ย่านตาซังก็เพราะย่านตาซัง แต่ว่าขึ้นทางเพิ่นบ่หลายดอกนะครับ ขึ้นทางเพิ่นนิดเดียว <laughs> กะเข้าซอกเข้าซอยครับ เจ้าหัวลาก ลากกะพอกระเทินครับ พอกระเทินนี่หมายความว่า เขามาก็ต้องได้เอารถ 10 ล้อถอยคือเก่านะครับ ก็จำเป็นก็ต้องเอารถ 10 ล้อนี่ล่ะ หางปลาเฮาลากเข้ามานะครับ 12 ล้อก็บ่ทันแล้วครับ คัน 12 ล้อแล้วก็คงจะได้ใช้บริการ 12 ล้อนั่นล่ะนะครับ 12 ล้อผมก็ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นหาง <laughs> ขึ้นหางแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจสิมีหลงจังหวะแหน่จักหน่อยครับ <laughs> แต่ว่าหรือมันเป็นเสียงเอกลักษณ์ของโกเบ เวลาดึงเข้ามามันอืด อืด อืดหน่อย อืด อืดจักหน่อย ฝากพี่น้องแน่นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำเด้อนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ช่องอุบลดั้มซิ่ง บ่ว่าสิทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ทั้ง YouTube ทั้งเพจ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามให้แน่นะครับ แล้วก็ฝากเรื่องงานเรื่องการครับ งานการคันมีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหาเด้อนะครับ นี่แหละทีมงานของเรานะครับ หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับพี่น้อง ระบบใจหลวงพ่อต้นคนบอกคนจ๋านี่อยู่ในช่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0863921131 ครับ 0863921131 นะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไปหยังเนาะ ฮะ สติกเกอร์วะครับ อ๋อ เดี๋ยวไปเอาให้ครับ อยู่ในรถ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวผมไปเอาให้ครับ เพิ่นมาเล่นนำครับ สติกเกอร์นะครับ เอา โอเค เดี๋ยวเอามาให้ครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเป็นการนะครับ เป็นงานเป็นการ เอ้ย ไฟไทยเหมือนออกแน่บ่ออกแน่ <laughs> กะอยู่นี่บ้านนาดีครับ อากาศกันมื้อนี้แจ่มใสจังหน่อยนะครับ ฮ้อนๆ เลยล่ะเนาะ เพิ่นดึง เหนียวครับ ติดบุ้งกี๋นะครับ แต่ว่าบ่มีเอี่ยน <laughs> น่าจะมีสักหน่อย สักตัวสองตัว พอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าหากบ่เห็น บ่เห็นเอี่ยนเลย ขุดไปขุดมาก็ได้ เอา คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ อำลาพาจากพี่น้องกับเจ้าโกเบ SK 200 Super XM ครับ กลับไปเจอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โชคดีมีชัย มีเงินใช้หลายๆ เด้อนะครับพี่น้อง ช่วงนี้โควิดหลายๆ กะหม่องใดซุ่มเสี่ยงก็อย่าไปนะครับพี่น้องครับ อย่าไป ให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ โชคดีมีชัยครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ